วันนี้เป็นวันมาฆบูชา เวียนมาอีกรอบหนึ่งละ ตรงกับวันที่พระพุทธเจ้า มีการประชุมไม่ได้เรียกประชุมแต่ว่าพระอรหันตสาวกตั้งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระองค์ก็ประกาศโอวาทปาติโมกข์ คือหลักคำสอน ของพระอรหันต์เหล่านั้น สำเร็จ บางทีก็ฟังธรรมครั้งสองครั้งเท่านั้นเองก็สำเร็จได้ ความรู้ในทางยังไม่กว้างขวางที่นี้ก่อนที่พระองค์จะ สั่งให้ออกไปประกาศศาสนา ท่านก็ทบทวนดูว่าหลักใหญ่ๆเป็นยังไงบ้าง หลักที่สำคัญที่สุดก็อันสุดท้ายการทำจิตให้ยิ่งอธิจิตเตจะอายโก เรายกจิตใจของเราให้อยู่สูงกว่าธรรมดา สูงกว่ากิเลสทั้งหลายของเรากิเลสของเรากิเลสของคนอื่นด้วย โดยการทำสมาธิให้ใจของเรามีอารมณ์เดียวอยู่ภายใน ความสุขของเราจะได้มีที่ตั้งภายใน ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็พยายามแสวงหาความสุขจากคนอื่นบ้างสิ่งอื่นบ้าง ก็ย่อมผิดหวัง เพราะโลกนี้มีอะไรบ้างมันก็ปนเปกันอยู่มีขั้นดีไม่ก็มีไม่ดีก็มี สิ่งที่ดีและไม่ดีก็พร้อมกันก็มี ถ้าความสุขของเราขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ซึ่งซึ่งมีการขึ้นขึ้นลงลง ความสุขของเราก็ไม่สุขทีเดียว เหมือนเรานั่งเก้าอี้ ที่ขาไม่เสมอกันเมื่อโยกไปโยกมา จะนั่งเป็นสุขก็กลัวหกล้ม คือกล้องแกร่งเนื้อแกร่งตัว นี่เราอยู่ในโลกนี้ก็แสวงหาความสุขในโลกก็เกรงเนื้อเกรงตัวเกรงจิตใจของเราเกรงอยู่นั่นน่ะ เครียดอยู่นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเราหาความสุขจากภายในแล้วก็ไม่ต้องเครียด แต่ว่าเอาใจใส่ ดูแลอารมณ์ของเรา ขยันดูแลอารมณ์ของเรา เป็นงานที่น่าทำก็ทำงานอยู่ในความสุข เมื่อใจของเรามีที่ตั้งนี้เราก็ลอยขึ้นไป คนอื่นจะว่าอะไรคนอื่นก็จะทำให้ก็เรื่องของเขา ความสุขของเราอยู่คนละคนละส่วน ไม่ปนไปกับเขา เขาจะทำลายก็ทำลายไม่ได้เพราะเอื้อมไม่ถึง เพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่เรื่องความสุขภายในของเราให้มากที่สุด ที่เราทำภายนอกเพียงแต่เป็นกิริยาภายนอก เพื่อจะอบรมจิตใจของเรา ให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหนไม่ได้อยู่กับวัตถุไม่ได้อยู่กับยศไม่ได้อยู่กับชื่อชื่อกับเสียง อยู่กับคุณธรรมที่เราสร้างขึ้นมาในจิตใจของเรา เราสร้างคุณธรรมที่สูงใจของเราก็สูงเป็นเป็นใจที่สูงสูงขึ้นมายกสภาพจิตของเรา ให้อยู่เหนือโลก ไม่ต้องเป็นทาสของโลก นี่จุดสำคัญของศาสนา เราระลึกถึงท่าน ที่ท่านอุตส่าห์ประกาศศาสนาให้พวกเราได้ทราบ และคนทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งหลายที่สืบทอดกันมาจนทุกวันนี้ ที่มาพอมาตกถึงเราอย่าให้มันจบอยู่แค่นี้เราก็ปฏิบัติตาม มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดี อันไหนที่เป็นความชั่วก็ละให้หมดแม้จะเป็นชั่วเล็กๆน้อยๆที่จิตใจส่วนนั้นก็ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวถ้ามันเป็นชั่วมัน มันอาหารของเรา ถึงจะอาหารดีๆจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นยาพิษลงไปในนั้นจะเกลียดไหม จะว่าไม่เป็นไรไหมก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นรักษาความดีของเราเหมือนเรารักษาอาหารที่อยู่ในจานของเรา แม้สิ่งที่ชั่วเล็กๆน้อยๆอย่าให้อย่าให้ตกลงมาในนั้น แล้วก็ชำระชำระจิตของเรา นี่เราเป็นตัวอย่างที่ดีเราเองก็ได้ความสุขคนที่อยู่ภายหลังก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะคนที่แสวงหาความสุขเขาทำอย่างนี้นะ ถ้าเขามีปัญญา นี่เรียกว่าบูชาด้วยการปฏิบัติ ซึ่งเป็นการบูชาที่เราควรจะทำทุกวันทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันสำคัญ ที่เขาว่าสำคัญที่จริงทุกวันนั้นเป็นวันสำคัญสำหรับเรา เราสร้างความสำคัญขึ้นมา ด้วยกายวาจาใจของเรา